ศึกเพชรทองคำพุธที่ สิบแปด มกราคม ซ้ายมือ Gingpai Yutthagij ขวามือ Saentanong Keatchansingh พิกัดต่างกัน สอง ปอนด์กับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กับ หนึ่งร้อยสิบแปด ที่เวทีราชดำเนิน แสนทนงหนักกว่า สอง ปอนด์ครับ กางเกงแดงนะครับ Gingpai Yutthagij กางเกงน้ำเงินนั้น Saentanong Keatchansingh สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์มวยน็อกครับมวยปัจจุบันนี้น็อกทุกคู่นะครับน็อกอย่างไรน็อกแบบไหนยกไหนเดี๋ยวเราได้เห็นกันจะๆกิ่งไผ่ไหว้ครูเสร็จแล้วครับวันนี้ฝรั่งก็มาดูกันเยอะทีเดียว ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้น มวยซ้ายครับกิ่งไผ่ เขี่ยแหมเขี่ยลมครับ หนากว่าแต่ว่าเตี้ยกว่าครับ กิ่งไผ่นั้นสูงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดแสนทนงเกงน้ำเงินนั้นสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้า นี่คุณชันสิงห์สิงห์บดินทร์ครับลูกพี่ของกางเกงน้ำเงิน มวยซ้ายกับมวยขวานะครับน็อกกันแบบไหนครับดูให้ดี สัปดาห์นี้มีมวยให้ชมกันห้าคู่คุกว่าหนึ่งสอง เจาะยางมวยหมัดหนักโอ้ยอาปากกัดโอ้ยโอ้ยไปไม่ไปอืต้องมาจะแทงสวนเหมือนกันยกบอกว่าสวมหมวกกันน็อกหน่อยลูกพี่ครับ มากิ่งไผ่บูครับหมุนวนมา กิ่งไผ่ก็หมัดหนักยกที่สองแล้วนะครับท่านผู้ชมอย่ากระพริบตาครับ แม่พยายามแทงสวนเหมือนกันครับแสนทนง เจอมวยหมัดเตี้ยๆเนี่ยต้องแทงเข่าสวนเอาแล้วครับแทงแล้วครับเริ่มจะจับทางได้แล้วแทงแล้วครับเข้าแล้วครับหยุดเหมือนกันสะอึกเลยครับสะอึกเข่าเลยแบบนี้ ท่านผู้ชมอย่ากระพริบตาครับมวยคู่นี้จบลงที่ยกนี้ กิ่งไผ่ต้องโอ้ยลูกนี้หล่นลงไปแล้วนับสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเอาละครับพยักหน้าสู้โดนซ้ายเต็มๆครับถีบยันซ้ายซ้ายซ้ายท้องแล้วขึ้นข้างบนถีบยัน เอาละครับ แทงสวนไหมชักปืนแล้วครับเอาละครับแทงสวนอื้อหือหมัดมาเยอะเหลือเกิน ท่านผู้ชมอย่ากระพริบตาครับมวยคู่นี้จบลงที่ยกนี้ให้ยันเอาไว้วางเอาละครับฟื้นแล้วครับแสนทนงโอ้ยโดนเตะซ้ายต่อยซ้าย วางแข้ง เอาละครับเริ่มฟื้นแล้วเริ่มฟื้นแล้วครับไม่ถอยแล้วครับแทงแล้วแทงสู้กับหมัดแล้วเพราะว่ามวยหมัดจะแพ้มวยเข่าอุ้ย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 หล่นแล้วโอ้ยกรรมการนับสองครับต้องดึงยางกันฟันเลยครับแม่ กองเชียร์ของกิ่งไผ่นี่ดีใจครับลูกนี้โดนเต็มเลยครับ เลต้องมาเลยครับ ดูภาพช้าครับ นับแรกครับซ้ายตรงเข้าเต็มคางเลยครับโค่นลงไปเลยครับ แต่ว่าร่างกายดีครับ หงายท้องแล้วลุกขึ้นมา แต่ชุดหลังนี่มันเยอะไปครับเยอะมาก ดูครับ ดูครับโดนเยอะครับ โดนเยอะจนทนไม่ไหวครับกรรมการนับแค่สองแล้วก็เทคนิคน็อกเอาท์ครับ นี่น็อกคู่แรก